ข่าวด่วนทุกคน พี่ๆทำงานที่สนามบิน เผยความรู้สึกถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้นะครับ ล่าสุดครับทุกคนหลังจากที่ทำเอาสนามบินแตกครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนก็ไปสะดุดตาอยู่คอมเมนต์หนึ่งนะครับที่มาแสดงความคิดเห็นในช่องของอุ้มอิ่มโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งคุณพี่นะครับเขาทำงานที่สนามบินครับได้เขียนข้อความเนี่ยเอาไว้เนี่ยบอกว่า เมื่อวานก็เจอน้องอยู่ที่สนามบินค่ะ นึกว่าดาราคนไหนมา คนเยอะมาก ที่แท้ก็น้องอุ๋งอิ๋ง หมอลำดังนี่เอง น้องน่ารักมาก พี่เห็นอยู่ไกลๆค่ะ ทำงานที่นี่ตามมาให้กำลังใจ มีโอกาสจะไปดูน้องด้านหน้าเวทีนะคะ นี่คือข้อความครับทุกคนที่คุณพี่ท่านนี้เขาน่าจะทำงานอยู่ที่สนามบินนะครับทุกคนแล้วก็มีโอกาสเห็นน้องเมื่อวานนี้อยู่ไกลๆถ้าเป็นเราครับทุกคนเราเนี่ยเห็นคนรุมขนาดนั้นนะครับ เราก็อยากจะรู้นะว่าเอ๊ะดาราคนไหนมาเช็คอิน หรือว่ากลับมาจากต่างประเทศครับทุกคนเนาะเราก็ต้องอยากรู้อยากเห็นเป็นธรรมดาครับ รวมถึงคุณพี่ท่านนี้ด้วยครับทุกคนก็คงจะตามข่าวน้องนะครับว่าเอ๊ะอุ๋งอิ๋งเนี่ยทำอะไรที่ไหนอย่างไรอาจจะไม่ได้เป็น FC แฟนคลับของหมอลำนะครับแต่ว่าพอได้มาเจอน้องเมื่อวานนี้แล้วเนี่ยโอ้โหเป็นปรากฏการณ์สนามบินแตก ก็เลยได้มาแสดงความคิดเห็นที่ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ขออนุญาตด้วยกันแล้วกันนะครับคุณพี่คอมเมนต์มาเอาไว้ได้ดีมากเลยนะครับทุกคนเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้เห็นน้องเนี่ยอยู่ไกลๆก็อาจจะไปเห็นคนรุมนั่นแหละครับทุกคนก็เลยไม่ได้เข้ามาดูใกล้ๆนะครับทุกคนก็เมื่อวานนี้อย่างที่บอกครับให้ภาพบรรยายเลยครับยูทูบเบอร์ต่างๆครับพ่อฮักแม่ฮักครับที่คิดถึงอุ๋งอิ๋งครับทุกคนก็แห่กันไปต้อนรับนะครับวินาทีที่น้องเนี่ยโอ้โหกลับมาครับทุกคนอุ๋งอิ๋งนะชื่นใจเลยแหละครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจแล้วก็เข้าไปถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับรวมถึงพ่อโจครับทุกคนที่ยืนอยู่ห่างๆแล้วก็ยืนยิ้มอยู่คนเดียวครับเมื่อวานด้วยความภูมิใจครับต้องบอกว่าบอสโจยมนินเนี่ยเป็นคนที่ปั้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากับมือเลยครับทุกคนเมื่อเห็นลูกสาวนะครับได้รับการตอบรับดีขนาดนี้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยไปให้กำลังใจอย่างล้นหลามขนาดนั้นนะครับโอ้โหเป็นเราเราก็ยืนยิ้มอยู่ในใจแหละทุกคนแต่บอสโจเนี่ยยิ้มแบบโอ้โหยิ้มกว้างเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับทุกคนเมื่อเห็นอุ๋งอิ๋งนะครับมีแฟนคลับ FC มารอต้อนรับเยอะขนาดนั้นนะครับทุกคนก็ ขอบคุณคอมเมนต์นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับเราไปเห็นนี่เราก็สะดุดตาเพราะว่าเป็น user ที่ไม่ค่อยได้มาแสดงความคิดเห็นในช่องอุ้มอิ่มสักเท่าไหร่นักนะครับอาจจะเป็นแฟนคลับที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ติดตามหมอลำนะครับหรือทำแต่งานครับทุกคนจนไม่ได้แบบติดตามแต่ว่าอาจจะได้ยินชื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแหละแต่เมื่อวานนี้ก็ได้มาเห็นน้องตัวจริงนะครับแล้วก็ได้มาเห็นกระแสความแรงของน้องเราก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่มีคนที่มาแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะครับอุ้มพิมก็ รีบแคปเอาไว้ทันทีครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นข้อความที่น่ารักมากๆแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ครับทุกคนหลังจากที่อุ๋งอิ๋งนะครับกลับมาจากสนามบินแล้วเนี่ยน้องก็โอ้โหกระโดดขึ้นเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เลยนะครับก็ได้ไปแบบว่าร้องเพลงนะครับบนเวทีด้วยวินาทีที่น้องปรากฏตัวเมื่อวานนี้นะครับทำเอาแฟนๆหน้าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยโอ้โหทุกคนตื่นเต้นหนักมากแล้วก็ยูทูบเบอร์มารุมถ่ายอุ๋งอิ๋งเยอะมากๆครับรวมถึงรางวัลน้ำใจครับทุกคนที่น้องเนี่ยร้องเพลงครับโอ้โหเต็มไม้เต็มมือเลยสำหรับเมื่อวานนี้นะครับทางด้านบอสโจก็ได้มีการกางร่มให้ลูกสาวครับทุกคนในขณะที่ฝนตกนะครับแล้วก็โอ้น่ารักมากครับทุกคนอุ๋งอิ๋งร้องพ่อกางร่มให้ครับทุกคนนี่คือสิ่งที่พวกเราเนี่ยได้เห็นมาโดยตลอดครับทุกคนบอสโจคือนะครับดูแลลูกสาวดีมากๆแล้วก็เป็นคนที่ห่วงใยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่เสมอตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นแล้วนะครับเราจะเห็นบางภาพหรือว่าบางคลิปวิดีโอที่หลุดออกมานั่นคือพ่อโจเนี่ย กันลูกสาวกันคนอื่นไม่ให้เข้ามาลูกสาวแบบถ้าเป็นสมมติว่าคนแบบดื่มมาอะไรอย่างเงี้ยครับบอสโจก็จะกันไม่ให้มาใกล้ลูกสาวนะทุกคนเราก็จะได้เห็นภาพเหล่านี้ปล่อยออกมาทางโซเชียลครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าการที่แบบว่าไปสถานที่การร้องเพลงอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าถึงเนื้อถึงตัวกันได้ง่ายครับทุกคนเนาะร้องเพลงก็จะร้องแบบโอ้โหสบายๆบรรยากาศที่เมืองนอกนะครับแล้วก็คิวงานที่ยุโรปครับทุกคนพี่พีทก็ได้เผยออกมาแล้วเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับได้ไปแน่นอนครับปีหน้าและทางด้านแฟนเพจหนุ่มโจยมนินเนี่ยก็ได้มีการแบบว่าโพสต์เมื่อวานนี้นะครับบอกว่า แฟนๆที่ยุโรปว่ายังไงอยากเจอพ่อโจกับอุ๋งอิงไหมโอ้โห ปรากฏว่านะครับพ่อแม่ที่ต่างแดนนะครับก็มาแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่กันเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับเมื่อวานนี้นะครับหลายๆคนก็อยากให้น้องไปที่ต่างประเทศนั่นเองครับปังมากๆนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้ครับทุกคนอย่างที่บอกนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เดินทางกลับไปที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับน้องก็ขอให้น้องพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วต่อไปก็น่าจะเป็นการซ้อมวงใหญ่นั่นเองครับทุกคนเพื่อที่จะเตรียมโชว์ในวันที่ 21 กันยายนนี้นะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนหนึ่งเลยที่ แฟนๆเนี่ยเฝ้ารอดูโชว์น้องมากๆครับแล้วก็เชื่อว่าวันที่ 21 นี้นะครับโอ้โหเป็นปรากฏการณ์อีกแน่นอนครับก็อยากให้คุณพี่ที่มาคอมเมนต์นี้โอ้โหไปชมจริงๆนะไปชมที่บ้านแพงจริงๆโกสุมพิสัยเนาะจังหวัดมหาสารคามซึ่งถ้าได้ไปไม่อุ้มไม่แน่ใจว่าพี่เขาเป็นคนจังหวัดไหนที่มาคอมเมนต์นะครับเนาะอาจจะเป็นคนกรุงเทพหรือว่าอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดอันนี้เราก็ไม่ทราบเนาะพี่เขาก็ให้เกียรติมาคอมเมนต์แล้วก็ให้เกียรติมาแสดงความคิดเห็นก็อยากให้พี่ไปดูแบบโอ้โหเนาะปิดวงหรือเปิดวงนะถ้าไม่ได้มีโอกาสไปในช่วงเปิดวงก็ซื้อกลุ่มปิดเข้าไปได้นะครับทางแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะอยากเห็นความอลังการอยากให้เห็นความปังความปัวของอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีเนาะอย่างที่บอกว่าแฟนๆเนี่ยโอ้โหเวลาที่น้องโชว์ออกมาคือแฟนๆก็คือแบบแห่กันไปต้อนรับนะครับแห่กันไปแบบว่าชมน้องกันเยอะแยะมากมายนั่นเองครับทุกคนก็ นะเป็นกำลังใจให้นะครับคุณพี่ด้วยกันแล้วกันเนาะทำงานอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ขอบคุณที่มาคอมเมนต์แล้วก็เชื่อว่าอาจจะได้เจออุ๋งอิ๋งอีกนะในช่วงที่น้องเดินทางไปยุโรปนะทุกคนน้องก็คงจะได้เดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเมื่อวานนี้ถ้าทุกคนได้เห็นบรรยากาศก็คือเหล่าบรรดาพี่ๆที่ทำงานอยู่สนามบินนะครับก็มาแบบว่าโอ้โหขอถ่ายรูปกับน้องเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนอยู่ในเครื่องแบบเลยเมื่อวานนี้นะทุกคนแล้วก็มีการแบบว่ามาโพสต์ในกลุ่มบ้านฮักด้วยนะครับทุกคนเมื่อวานนี้เป็นปรากฏการณ์จริงๆนะทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าโหภูมิใจแทนจริงๆภูมิใจแทนบอสโจซอนุชนะครับที่ได้ลูกสาวแบบโอ้โหดังขนาดนี้นะครับอย่างที่บอสโจบอกว่า ลูกสาวเนี่ยดังขนาดนี้นะครับไม่ให้น้อยหน้า วงหนึ่งแน่นอนนะสำหรับไม่ให้น้อยหน้าวง2แน่นอนสำหรับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีนี้ครับทุกคนก็อยากจะเห็นแล้วเห็นบอกว่าจะเปิดตัวในวันที่20นะครับทุกคนในวันที่20เปิดตัวนานมากวงอื่นเขาเปิดตัวหมดแล้วนะครับบอสโจนะครับอยากให้บอสโจเนี่ย เปิดเร็วๆนะครับทุกคนแต่ว่าก็เซอร์ไพรส์แฟนคลับเนาะก็คงจะอยากแบบถ่ายทอดสดเลยและตอนนี้เขาประกาศสั่งห้ามแล้วด้วยนะว่าห้ามถ่ายนะครับห้ามถ่ายเลยนะครับทุกคนที่บ้านแพงโกสุมพิสัยที่โดมสาวน้อยนะครับก็คือกลัวหลุดเพราะว่าหนึ่งเลยเขาจะเปิดตัวเซอร์ไพรส์ต่างๆใดๆนะครับในวันที่20 21 นี้เลยครับทุกคนก็รับรองความปังรับรองความอลังการแน่นอนนะครับสำหรับบอสโจยมนินทร์นะครับแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็วันนี้โอ้โหทุกคนเอาเรื่องราวนะครับของพี่ๆที่เจอน้องอยู่ที่สนามบินมาฝากทุกคนก็ขอบคุณคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับทุกคนที่มาแสดงความคิดเห็นบนช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับตอนนี้แฟนๆที่ญี่ปุ่นก็หายห่วงแล้วเนาะแล้วก็ปลื้มใจสุดๆนะครับที่น้องเนี่ยโอ้โห ได้มาแบบว่าขึ้นเวทีต่อเลยเมื่อวานนี้หลายคนก็ได้ดูแบบโอ้โหคอนเทนต์ต่อเลยอุ๋งอิ๋งพ่อโจก็คือแบบนะไปดูงานด้วยกันเป็นคู่พ่อลูกที่แบบไปดูธุรกิจนะครับทุกคนบอสน้อยบอสใหญ่นะครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็วีคแตกครับทุกคนที่ กิมซ่ารังสิตเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งก็คือขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีด้วยนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ